ช่อกันเกลาหอมกลุ่นละมุนกลิ่น นามระบินทวนทั่วรั้วเหลืองฟ้า
ถ้าโรงเรียนของเราจะสุขภาพดีขึ้นได้ มันต้องเริ่มจากเสียงของใคร เพื่อนหรอ
นุ่นนุ่นเธออยากให้โรงเรียนเรามีอะไรเพิ่มหรือเปล่า
อ๋อเราก็อยากให้มีแบบโซนพักใจอะไรแบบเนี้ยเอาไว้แบบอยู่กับตัวเองประมาณนี้
โอเค
หรือรุ่นน้อง
เฟิร์นเฟิร์นเราอยากรู้ว่าเธออยากให้โรงเรียนเราเพิ่มอะไรบ้างเหรอ
เราว่าโรงเรียนเราอะขยะเยอะนะ อยากให้ขยะลดน้อยลงบ้าง
หรือจะเป็นพี่ๆน้องๆชาวมศวสองทุกคน
สิริวัณวรีสอง เกียรติกึกก้องแผ่นดินถิ่นสง
เอ้าบิงเราว่าวันนั้นที่ไปหาข้อมูลมาเป็นไงบ้าง
ก็ข้อมูลส่วนใหญ่อะเขาก็อยากได้จุดพักใจกับขยะที่มันลดลงแหละ
ลองปรึกษาคุณครู
แต่งกายดี
การ์ตูนเราได้ข้อสรุปแล้วนะ งั้นเรามาเรียนกันเป็นข้อๆดีกว่า ก็แบบธรรมนูญสุขภาพโรงเรียนของเรา
รักศักดิ์ศรีมีคุณธรรมนำวิชาการ
ข้อหนึ่งโรงเรียนเราจะมีมุมพักใจที่ใครๆก็สามารถมานั่งได้
ข้อที่สองเราสามารถลดขยะด้วยสองมือของเราค่ะ
นามระบิทวน
กวาดแล้วอย่าลืมทิ้งให้ลงถังขยะด้วยนะคะ
ราชประสงค์องค์พระราชา ส่งเสริมค่าคุณธรรมนำวิชาการ ในพระราชูปถัมภ์คำชูเชิญ สุขประเสริฐใจพักจากศึกษา พระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัวพระราชทาน ด้วยพระนามงามตระการสมบุญญา มัธยมสิริวัณวรีสอง
สามเรียนดีมีความสุข
มวก งามเด่นเป็นพระตรา ก่อเกิดค่าสร้างคนดีเกิดผลงาน แต่งกายดีมีสัมมาคารวะ อัตลักษณ์เราจะสมัครสมาน
นี่เลยค่ะธรรมนูญสุขภาพโรงเรียนของเรา
สุขภาพที่ดีเริ่มได้จากเสียงของทุกคน
พลังสร้างสุขสถานศึกษา
Your voice matter.
น